ที่ไทย PBS ก็คึกคักอย่างที่เราได้เห็นบรรยากาศไปช่วงต้นรายการ น้องๆหลายคนเนี่ยเลือกที่จะมาไทย PBS เพราะว่าอยากที่จะอ่านข่าวเหมือนน้องออมสินคนสวยคนนี้เหมือนกันนะคะ
น้องออมสินไปลองอ่านข่าวที่บูธอ่านข่าวมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่โดนคัดเลือกมาอ่านกี่รอบลูก
รอบเดียว
รอบเดียวเหรอคะไหนลองอ่านข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังสิคะว่าเอ๊ะที่เราอ่านแล้วเราได้รับการคัดเลือกมานั่งอยู่กับพี่สองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไม่เพียงแต่เด็กๆอย่างพวกเราจะได้มาร่วมสนุกในงานวันเด็ก แต่เพื่อนๆในโรงเรียนที่ห่างไกล 700 คนในภาคใต้ก็ได้ร่วมกิจกรรมด้วย โดยกองทัพเรือภาค 3 เนรมิตฮีโร่เรือรบมาร่วมให้ความรู้ ไฮไลท์สำคัญคือทัพเรือภาคที่ 3 นำเรือต114 มาจอดเทียบท่าสถานีเรือละงู ฐานทัพเรือพังงา เปิดโอกาสให้นักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล 5 โรงเรียนชายฝั่งทะเลกว่า 700 คนได้ขึ้นชมอาวุธ ยุทโธปกรณ์บนเรือมีพี่ๆทหารเรือเป็นมัคคุเทศก์พิเศษ และยังได้ประโยชน์จากการสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ให้ความรู้และสร้างความประทับใจให้เด็กๆ เป็นแรงบันดาลใจในการเติบโต เป็นกำลังสำคัญของประเทศของชาติ จนหลายคนเอ่ยปากอยากเป็นทหารในอนาคต บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานมีทหารเรือแปลงกายเป็นฮีโร่ในตำนานเดินทั่วงาน ให้เด็กๆให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก พร้อมจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารให้เด็กๆ ได้สัมผัสประสบการณ์จริง ทั้งทดลองจับอาวุธและทดลองยิงปืน บีบีกันด้วย ในงานยังจัดให้เด็กๆ แสดงความสามารถทั้งการร้องเพลงและการเต้นรำพร้อมแจกของขวัญมากมาย
เก่งมากตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นค่ะ
ขอจับมือหน่อยได้ไหม มือเย็นไหมเนี่ย
น้องออมสินกี่ขวบแล้วคะ
<laughs>
10 ขวบค่ะ
อยู่ปอะไรคะลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4 โอ้โหแต่อ่านแบบชัดถ้อยชัดคำ
อ่านเก่งนะ คำยากๆยุทโธปกรณ์อ่านแล้วอ่านได้เลยไหมคะ
อ๋อ ครับ
ได้ค่ะ แม่ให้เติมนิดหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอคะอยากเป็นผู้ประกาศไหมคะ
อยากค่ะ
หรอแล้วเราต้องฝึกยังไงบ้างที่ผ่านมาเวลาเราเรียนภาษาไทยเราชอบไหมคะหรือว่าเราไปฝึกยังไงเราถึงอ่านเก่งขนาดเนี้ย
ที่บ้านคุณแม่ให้อ่านหนังสือทุกวันค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนูโตขึ้นมาหนูต้องมาแทนพี่แน่ๆเลยลูกเนาะวันนี้ขอบคุณน้องออมสินนะคะเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้ด้วยติดไม้ติดมือกลับไปขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คะสวัสดีค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่น้องออมสินคนเดียวนะคะเพราะว่าเด็กๆหลายคนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะที่บูธอ่านข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวตัวน้อยต้องบอกว่ามากันเยอะจริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ <laughs> คือพอบรรยากาศน่ะมันมีคนเยอะ <laughs> ฉันก็รู้สึกว่ามันคึกคักมากๆค่ะแล้วก็
จริงครับ
อยาก
มีหลายๆบูธหลายกิจกรรมแล้วคุณผู้ชมถ้าดูอยู่ชมอยู่เนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงรอบข้างเราดังสักหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลายบูธเหลือเกินเมื่อสักครู่น้องออมสินอ่านข่าวไปแล้วนะครับแต่ไม่ใช่มีแค่น้องออมสินนะครับวันนี้เนี่ยมีเด็กๆสนใจบูธอ่านข่าวแล้วก็มาทดสอบอ่านข่าวกับพี่ๆผู้ประกาศข่าวมืออาชีพกันหลายคนเลยครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องไทยไทยคนนี้
ค่ะ น้องไทยไทยอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อายุ10แล้วครับปีนี้
อายุ10 ขวบ
ครับ
เท่ากับน้องออมสินเมื่อกี้เลยนะ
แล้วครับ
แล้ว
ไทยไทยอยู่ปอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ป .4
อยู่ป.4 แล้วเคยเห็นพี่ๆเนี่ยดูพี่ๆอ่านข่าวกันบ้างไหมแล้วเรารู้สึกแบบว่าอยากทำให้เราอยากจะมาอ่านข่าวในวันนี้
อ้าว
ครับ
ก็เคยนะครับ
ครับ
ประมาณแต่ว่า มันได้ออกข่าวแล้วก็มันมีคนดูเยอะๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาบ้างครับ
ถือว่าเป็นอาชีพในฝันไหมโตขึ้นอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนพี่สองคนไหม
ก็เป็นครับ
<laughs> แต่อยากจะเป็นต้องทดสอบกันก่อนนะครับต้องฝึกกันหน่อยเอาวันนี้เลือกข่าวอะไรมาไทยๆเลือกข่าวอะไรมาครับ
ค่ะ สคสครับ
โอเคเดี๋ยวลองให้ไทยๆได้ทดลองอ่านข่าวดีกว่าเอาเริ่มเลยครับ
เป็นประจำทุกปีที่ทุกๆวันเด็กจะมีสคสนะครับ ของเด็กทั่วประเทศถึงนายกพี่อิงครับปีนี้เพื่อนๆก็ส่งคำอวยพรขอให้นายกแข็งแรงสุขภาพดีมีแต่คนรักคนเมตตาครับ การสคสอวยพรปีใหม่และการ์ดวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศส่งมาถึงนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีโดยสำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี นำมาติดบอร์ดเผยแพร่ปีนี้สคสเป็นลักษณะของ e-card นะครับร่วมเล่นเกมในเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าจำนวน 124 ใบ และได้รับมอบหมวกไทยคู่ฟ้าเป็นของขวัญครับ ไปดูความอวยพรของเพื่อนๆกันบ้างอาทิ ขอให้ท่านนายกอยู่บริหารประเทศหลายๆสมัยทำงานเพื่อเยาวชนไทยต่อไป ดีใจที่ได้เห็นท่านนายกทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองด้วยความตั้งใจ และสุดความสามารถและขอฝากความคิดถึงถึงอดีตนายกทักษิณด้วยนะครับ อีกคนก็มาอวยพรขอให้ท่านนายกมีความสุขมากๆมีแต่คนรักคนเมตตา หนูมั่นใจว่าสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และดีที่สุด ในวันเด็กอยากบอกท่านนายกว่า พวกเราเจนแซดไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และขอให้ท่านนายกจัดตั้งนโยบายช่วยปกป้องเด็กและเยาวชนแบบพวกเรา ให้ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดอื่นๆครับ
ตอนนี้พี่ฟลุกกับพี่โอเริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วเพราะว่า
เก่งมาก ใช่
อ่านชัดถ้อยชัดคำเหลือเกินแล้วก็อ่านไม่ผิดเลยนะ
ค่ะ
เออ
ปกติเรียนวิชาอะไรเก่งที่สุด
เพราะปกติก็น่าจะภาษาอังกฤษ
อ๋อแต่วันนี้อ่านข่าวภาษาไทยอ่านคล่องไหม
ก็อ่านคล่องครับ
ครับ
ก็เก่งภาษาไทยด้วยเหรอคะนี่เก่งทุกวิชาเลยไหมคะ
ใช่ น่าจะครับ <laughs>
<laughs> เยี่ยม <laughs> เยี่ยมจริงๆแล้วก่อนที่จะมาอ่านข่าวให้พี่ฟลุกพี่โอฟังเนี่ย
ครับ
ไทยเห็นบทแล้วก็ลองทดสอบอ่านบทเนี่ยใช้เวลานานไหมก่อนจะขึ้นมาอ่านตรงนี้
อ่าก็ไม่นานก็ระหว่างรอขึ้นมานะครับ
โอ้แสดงว่าเตรียมตัวไม่นานเตรียมตัวแป๊บเดียวก็สามารถอ่านได้เลย
ครับ
นี่แหละค่ะต่อไปอนาคตต้องได้เป็นผู้ประกาศแน่และที่สำคัญถ้าเรียนเก่งแบบนี้หลายอาชีพรออยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
มีของขวัญให้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
กิจกรรัม
บ
ับ
ค่ะ